มีสินค้าชิ้นเดียวก็สามารถสร้างออเดอร์ได้ สี่ร้อย ห้าร้อย กว่าออเดอร์ภายในเดือนเดียวนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมีสินค้าเลยนะครับ มีแค่ชิ้นเดียวนะ แล้วก็ไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของด้วยนะครับ กับการเป็นนายหน้าบน TikTok เนี่ยทำยังไงวันนี้จะมาบอกเทคนิคกันให้นะครับ การสร้างออเดอร์ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ออเดอร์นะครับภายในเดือนเดียวต่อสินค้า หนึ่ง ชิ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับสำหรับใครที่ขายได้มากกว่านี้แล้ว แต่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ย เรายังขายไม่ได้เลยนะครับก็ลองเอาเทคนิคที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเทคนิคแรกนะครับคือคุณจะต้องสร้างตัวตนทำคอนเทนต์กันก่อนนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าหากวันนี้คุณมาเปิดช่องแล้วคุณเน้นขายอย่างเดียวครับมันจะเหมือนกับช่องอื่นๆที่เห็นแต่มือแล้วก็ขายเห็นแต่มือแล้วก็ขายครับมันไม่ได้มีความไว้วางใจมันไม่ได้มีความเชื่อใจนะครับต่อตัวคุณเลยนะครับแล้วก็ต่อช่องของคุณเลยแต่วันนี้ครับถ้าคุณมาฟังผมใช่ไหมคุณไปเปิดช่องนะครับแล้วคุณก็ทำคอนเทนต์ครับที่เป็นประโยชน์ก่อนครับเป็นประโยชน์ในด้านไหนล่ะอาจจะให้ความรู้อะไรบางอย่างนะครับเช่นให้ความรู้อะไรบางอย่างนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าที่คุณจะต้องการจะต่อยอดนะครับเช่นต้องการจะไปทำคลิปนายหน้าขายสินค้าสุขภาพก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพก่อนครับให้มันมีความเชื่อมโยงกันนะครับซึ่งคอนเทนต์ความรู้นะครับจะแนะนำว่าให้ทำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้คนเห็นคุณก่อนนะครับเปิดใจดูคุณก่อนนะครับแล้วก็ทำให้เขาเชื่อใจไว้วางใจครับผมขอเรียกตรงนี้ว่าคนที่เป็นกลุ่มโคนะครับกลุ่มโคคืออะไรกลุ่มคนที่แบบยังเยือกเย็นยังแบบเฮ้ยเราไม่เคยรู้จักกันฉันยังเยือกเย็นกับเธออยู่นะครับแต่เราต้องทำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์เพื่อไปทลายกำแพงคนเหล่านี้ครับทำให้เขาเปิดใจแล้วก็นั่งฟังเรานะครับพอเขาเปิดใจนั่งฟังเราเชื่อใจเราดูคลิปเราซ้ำๆซ้ำๆนะครับหลังจากนั้นแหละคือเทคนิคที่สองครับเทคนิคที่สองนะครับเมื่อคนไว้วางใจเราแล้วนะครับเราก็ค่อยเริ่มทำคลิปเพื่อป้ายยาครับซึ่งผมจะแนะนำว่าทำคลิปป้ายยาเนี่ยสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับคลิปป้ายยาคืออะไรคือคลิปที่มีตัวสินค้าอยู่ในนั้นนะครับแตกต่างจากคอนเทนต์แบบแรกนะที่เป็นคอนเทนต์ให้ความรู้นะครับคอนเทนต์สร้างตัวตนคอนเทนต์ป้ายยานะครับหรือคลิปป้ายยาเนี่ยมันจะต้องมีสินค้าอยู่ในนั้นซึ่งผมจะให้เคล็ดลับนะครับที่ผมใช้เองในการทำคลิปนะครับคือคุณจะต้องเริ่มต้นด้วยโครงสร้างแบบนี้นะครับหนึ่งครับเริ่มต้นด้วยห้าวิแรกคือการพูดถึงปัญหาสองนะครับรายละเอียดครับของสินค้าและปัญหาถึงสามสิบวินาทีและสุดท้ายนะครับในการ กระตุ้นครับให้เกิดการซื้อการขายนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ทุกคนดูด้วยนะครับเปลี่ยนครีมกันบ่อยแล้วผิวหน้าแพ้เป็นผื่นใช่ไหมครับผมเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนครีมเพื่ออยากจะทดลองนะครับแล้วมันผื่นขึ้นเต็มเลยนะครับเพราะมารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อรู้ว่าตัวเองผิวแพ้ง่ายผมก็มาเจอกับตัวนี้ครับชื่อว่า Soft Cream Moleculogy นะครับตัวนี้เป็นครีมที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายมากๆเพราะว่าไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแต่งสีไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เมื่อคุณทาไปแล้วนะครับจะช่วยปกป้องผิวของคุณนะครับช่วยอุ้มน้ำให้กับผิวให้มันมีความสดใสกระจ่างใสอยู่ตลอดนะครับซึ่งเนื้อครีมนะครับดีมากๆผมจะปั๊มให้คนดู หัวปั๊มใช้งานง่ายมากนะครับ เมื่อเราเนี่ยเกลี่ยครีมนะครับ มันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยรู้สึกนุ่มเลย พอตื่นเช้าขึ้นมาคุณลองจับหน้าคุณดูนะ คุณจะรู้สึกเลยว่าหน้าของคุณเนี่ยมันนุ่มมันเด้งนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจกดในตะกร้าได้เลยนะครับ เป็นยังไงครับกับตัวอย่างทุกคนน่าจะเก็ตมากยิ่งขึ้นไหม ผมอยากให้ทุกคนนะครับเอาโครงสร้างตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างความลับเลยนะ เอาไปใช้นะครับ มันใช้ได้หมดเลยกับทุกสินค้าครับ ปัญหารายละเอียด แล้วก็ตามด้วยการกระตุ้นให้เกิดการซื้อการขายนั่นเองครับ เทคนิคที่สามนะครับในการทำคลิปวิดีโอแบบป้ายยาครับคือคุณจะต้องมองหามุมมองที่แตกต่างครับอ่ามุมมองที่แตกต่างหมายความว่ายังไง เมื่อกี้สินค้าตัวเดียวกันนะครับผมเนี่ยพูดไปถึงเรื่องของการเป็นผิวเซนซิทีฟใช่ไหมผิวแพ้ง่ายใช่ปะเราต้องไปหาข้อดีของตัวนี้ที่มันเพิ่มขึ้นครับแล้วนำเสนอให้มันแตกต่างเช่น นำเสนอในเรื่องของโปรโมชั่นของสินค้า เพราะบางคนชอบเรื่องของโปรโมชั่นนำเสนอในเรื่องของความคุ้มค่าของสินค้า เพราะบางคนอยากรู้สึกว่าซื้อตัวนี้ไปแล้วคุ้มค่าหรือเปล่านะครับนำเสนอเรื่องของผลลัพธ์ของสินค้า เพราะว่าคนอยากรู้ว่าซื้อไปแล้วมันได้ผลลัพธ์จริงหรือเปล่า ดังนั้นนะครับข้อที่สามคือทำคลิปที่มันมีความนำเสนอให้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพื่อให้คนเนี่ย ได้กลุ่มเพื่อให้ได้กลุ่มคนนะครับที่มีความสนใจที่แตกต่างกันนะครับเทคนิคข้อที่สี่นะครับคือคุณจะต้องทำคลิปวิดีโอให้เป็นซีรีส์ครับประมาณ สามถึงสี่ คลิปต่อเนื่องกันอ่าหมายความว่ายังไงนะครับวันนี้ถ้าคุณเข้าใจระบบของ TikTok นะครับคือเมื่อเขาส่งคลิปแรกไปนะครับแล้วมีคนเห็นคนชอบเขาจะนำส่งคลิปที่สองไปให้คนกลุ่มนี้เห็นอีกนะครับและถ้าหากว่าคนชอบเขาจะนำคลิปที่สามนะครับส่งให้คนกลุ่มนี้เห็นอีกคราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคนเห็นคลิปเกี่ยวกับครีมตัวนี้ครับซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยครีมตัวนี้น่าสนใจจังเลยเดี๋ยวลองเปิดใจดูรายละเอียดสักหน่อยกดในตะกร้าดูสักหน่อยเมื่อเขาดูแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยไว้วางใจไปอ่านรีวิวแล้วเอ้ยรีวิวก็ดีเหมือนกันนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะเริ่มตัดสินใจแล้วครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับดังนั้นนะทุกคนวันนี้ถ้าหากคุณทำคลิปแล้วคุณตกม้าตายคือคุณทำหนึ่งคลิปหนึ่งสินค้าแล้วจบกันไปเลยแล้วก็เปลี่ยนไปคลิปใหม่สินค้าใหม่นะครับมันจะไม่เกิดเอฟเฟกต์อย่างที่ผมบอกคือการตามหลอกหลอนนั่นเองครับดังนั้นนะคุณจะต้องเอาเรื่องของการตามหลอกหลอนนะครับไปใช้นะเพราะว่าระบบมันเอื้อในด้านนั้นนะครับแล้วคุณจะขายได้นะครับทุกคนทำแบบนี้นะ และข้อสุดท้ายนะครับคือคุณจะต้องสังเกตครับว่าฤดูกาลของการขายสินค้าเนี่ยเป็นช่วงไหนครับตัวอย่างง่ายๆครับช่วงนี้ครับคือช่วงของกุมภาพันธ์ใช่ไหมมันไม่มีโปรโมชั่นนะครับดังนั้นนะคนจะไม่ค่อยแบบอยากซื้ออยากขายเท่าไหร่แต่มันจะมีโปรโมชั่นเล็กๆเช่นช่วงวันเงินเดือนออกเนี่ยครับช่วงปลายเดือนแบบนี้ถ้าคุณรู้ว่ามันมีช่วงเงินเดือนออกคุณไปทำคลิปกระตุ้นในช่วงนั้นครับเพื่อให้เกิดการซื้อการขายง่ายขึ้นหรือถ้าหากว่าคุณรู้ว่ากลางปีครับหกเดือนหกเนี่ยมันมีโปรโมชั่นที่แบรนด์ต่างๆนะครับออกมาแจกคูปองส่วนลดต่างๆคุณก็ทำคลิปในช่วงช่วงนั้นครับถามผมว่าเฮ้ยเราจะต้องสังเกตขนาดไหนคุณจะต้องสังเกตให้ดีและอย่าเพิ่งท้อถอยไปก่อนหลายคนเป็นแบบนี้คือ ลงคลิปไปขายดีมากเลย หลังจากนั้นขายไม่ดีแล้ว แล้วก็เลิกโปรโมทสินค้าตัวนี้ไป แล้วก็หาสินค้าตัวใหม่ไม่ได้ ทุกคนจะต้องจับประเด็นให้ได้ว่าเฮ้ยช่วงนี้สินค้าตัวนี้มันขายดีนะ หลังจากนั้นนะเดี๋ยวรอให้มันแบบซาก่อนแล้วเราค่อยโปรโมทอีกสักครั้งหนึ่งนะครับช่วงช่วง season ที่มันเหมาะช่วงเวลาไหนที่มันเหมาะคุณโปรโมทช่วงนั้นครับเพื่อกระตุ้นให้เกิดการซื้อการขายครับแล้วยอดขายคุณจะดีแน่ๆครับผมอยากให้ทุกคนนะครับเอาเทคนิคเหล่านี้นะครับไปปรับใช้นะครับเพราะมันสร้างรายได้สร้างออเดอร์จากการเป็นนายหน้าให้ผมได้จริงเนาะและถ้าหากใครนะครับอยากเรียนรู้นะครับแบบครบ loop เลยนะในเรื่องของการเป็นนายหน้า Affiliate นะครับอยากเข้าใจจริงๆว่าเราจะต้องเริ่มต้นยังไงนะครับซึ่งผมจะมีสอนในคอร์สออนไลน์คอร์สนี้นะครับคอร์สนี้เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนนะครับเห็นภาพกว้างเลยว่า Affiliate มีอะไรบ้างในประเทศไทย มันมี Lazada เนาะมี Shopee มี TikTok นะครับซึ่งถ้าหากคุณเรียนคอร์สนี้คุณได้ สาม อันไปเลยนะครับซึ่ง สาม อันนี้ครับคุณสามารถใช้องค์ความรู้เดียวกันในการทำทั้ง สาม แพลตฟอร์มสร้างรายได้ สาม แพลตฟอร์มไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณรู้แล้วว่า Lazada จะโปรโมทยังไง Shopee จะโปรโมทยังไง และ TikTok จะโปรโมทยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำคอนเทนต์ครับ ซึ่งในคอร์สนี้นะครับผมจะให้ไอเดียทุกคนว่าคุณต้องทำคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่จะเปลี่ยนคนจากคนที่เย็นชากับคุณ ให้เป็นคนที่ไว้วางใจคุณ และทำยังไงให้เขานะครับตัดสินใจซื้อจากสินค้าป้ายยาของคุณนะครับ ผมจะแจกไอเดียในคอร์สนี้ให้ทุกคนนะครับได้ไปลงมือทำกันเนาะ และที่สำคัญนะครับคอร์สนี้ขอคนเอาจริงนะ เพราะว่ามีการบ้านให้ส่งนะครับ ใครเข้าไปเรียนแล้วส่งการบ้านผมให้ feedback จริงๆนะครับเนาะ ราคาเต็มของคอร์สนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ใครลงเรียนวันนี้ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สนใจทักไปเลยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดครูคุณนะครับ แอท เค อาร์ ยู เค ยู เอ็น นะครับ ไปที่ ไลน์ แอดนะ หวังว่าทุกคนนะครับจะเข้ามาสร้างรายได้กัน เพราะว่าช่องทางการทำนายหน้า Affiliate นะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำ คนอยากสร้างรายได้เสริมนะครับ คุณสามารถทำได้เลยหลังเลิกงานครับ ขอแค่ศึกษาการทำคลิป การทำรีวิวสินค้านะครับ คุณสร้างรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่ง เสริมจากงานประจำของคุณได้เลยนะครับเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ากดติดตามกันนะครับ subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ